ปอนเซอร์มาแล้วจ้า ซึ่งช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เราตั้งขึ้นสามารถส่งของเข้ามาได้นะคะ เราพร้อมจะรีวิวให้ค่ะพี่คะหนูจะส่งสินค้ามาให้ทดลองใช้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ หนูเล็กนะคะ จากช่องหนูเล็กสเตชันนะคะ วันนี้เจอกันในช่วงสปอนเซอร์มาแล้วจ้า ซึ่งช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เราตั้งขึ้นมาใหม่นะคะ ช่วงสปอนเซอร์มาแล้วจ้านี้นะคะ ก็คือบอกแบบตรงๆตรงๆเลยนั่นก็คือเป็นช่วงที่มีคนส่งของเข้ามาให้เราลองใช้นะคะ แล้วก็เราจะมารีวิวให้นั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นการทำคลิปขึ้น เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับหลายๆแบรนด์ที่กำลังผลิตสินค้าใหม่ๆออกมานะคะ แต่ในช่วงนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าจะรับแบบสุ่ม4สุ่ม5นะคะ เราก็จะดูก่อนว่ามีเลขอย.หรือเปล่าผ่านมาตรฐานหรือเปล่านะคะ เราถึงจะรับมารีวิวให้นะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ แค่ส่งของมานะคะ เราก็จะทำการทดลองใช้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมารีวิวให้ว่าเราใช้แล้วเรารู้สึกอย่างไรนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็บอกเป็นในๆว่าสามารถส่งของเข้ามาได้นะคะ เราพร้อมจะรีวิวให้ค่ะก่อนหน้านี้เราก็เคยมีช่วงสปอนเซอร์มาแล้วจ้าใช่ไหมล่ะคะ1คลิปนะคะ ก็คือเป็นคลิปเจ้าตัวสครับเมือกหอยทากนะคะ แต่ตัวนั้นเนี่ยเราไม่ได้ประกาศเป็นทางการนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ประกาศเป็นทางการแล้วนะคะ ว่าในช่องหนูเล็กสเตชันมีช่วงสปอนเซอร์มาแล้วจ้านะคะสำหรับตัวรีวิวตัวแรกนะคะ ที่เราจะใช้ในการเปิด ในช่วงสปอนเซอร์มาแล้วจ้านั่นนะคะ ก็คือเป็นการรีวิวสบู่นั่นเองนะคะ นี่ก็คือเป็นซากปรักผักพังที่เราได้นำมาทดลองใช้จริงๆนะคะ ซึ่งตัวนี้มีน้องเขาติดต่อมาในช่อง YouTube นะคะ ว่าพี่คะหนูจะส่งสินค้ามาให้ทดลองใช้หน่อยนะคะ แล้วน้องเขาก็ส่งมานะคะ เราก็ได้ทดลองใช้เป็นระยะเวลาพอสมควรนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ชื่อสบู่ว่า ดาด้าคอลลาเจนโซฟนะคะ เป็นของ แบรนด์ ปลายอ้อเบอรี่ไวท์เทนิ่งนะคะ ตัวสบู่ปลายอ้อตัวนี้นะคะ มีเลขที่จดแจ้งเรียบร้อยนะคะ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ โดยน้องเขาเนี่ยส่งเจ้าตัวสบู่ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับ ถุงตีฟองตัวนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นเหมือน กากกาแฟตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ จากการที่เราเนี่ยได้ทดลองใช้นะคะ เรารู้สึกว่าเจ้าตัวนี้ ในเรื่องของกลิ่นเราชอบมากนะคะ กลิ่นเขาจะมีความเป็นสมุนไพร จะให้ความรู้สึกสดชื่นนะคะ เวลาที่เราอาบน้ำนะคะ เวลาที่เราใช้เนี่ยตัวฟองสบู่ตัวนี้ ฟองเยอะมากนะคะ ใครที่ชอบอาบน้ำแล้วชอบให้สบู่มีฟองเยอะๆตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีนะคะ ในเรื่องของฟองที่มันเยอะนะคะ แล้วบวกด้วยตัวฟองมีความรู้สึกว่า นุ่มนะคะ และตัวฟองเนี่ยมีความละเอียดมากนะคะ แล้วความรู้สึกหลังจากอาบน้ำคือเจ้าตัวนี้ผิวเราไม่ได้รู้สึกว่าผิวแห้งนะคะ รู้สึกว่าผิวเนี่ยมีความชุ่มชื่นค่อนข้างพอสมควรนะคะ แล้วก็จะให้ความรู้สึกว่าผิวของเราเนี่ยสะอาดมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จนะคะ และที่สำคัญคือตัวนี้เมื่อใช้ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ใช้ไปนานๆตัวนี้ช่วยในเรื่องของผิวขาวใสขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปวิดีโอนะคะ ที่เราเนี่ยใช้เจ้าตัวนี้นะคะในการฟอกผิวนะคะ โดยเราจะขอทดลองโดยการฟอกแขนข้างหนึ่งนะคะ เพื่อให้เห็นความแตกต่างของการใช้เจ้าตัวสบู่ปลายอ้อตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่านะคะ ว่าใช้แล้วผลที่ออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตามคลิปที่เราให้ดูกันเลยนะคะ ในการทดลองใช้นะคะ ใครที่อยากจะได้เจ้าตัวสบู่ปลายอ้อตัวนี้นะคะ ไปลองใช้ดูนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้จากตามแฟนเพจด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ สามารถทักเข้าไปสอบถามได้เลยนะคะ ตัวนี้เขาขายอยู่ที่ราคาก้อนละ 69 บาทนะคะ ปริมาณ 50 กรัมนะคะ ก็ไปลองหาซื้อใช้กันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแบบสั้นๆกระทัดรัดแบบนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทางน้องนะคะ ที่ส่งของเข้ามาให้พี่ลองทดลองใช้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ